อันนี้คือท่าที่สองใช่ไหมฮะ
ท่าที่สองครับเป็นท่านวดกดสามจุด
สามจุด
ท่าแรกเป็นท่านวดกดจุด อันนี้ชื่อว่านวดกดสามจุด
อ๋อ
จนถึงท้ายทอยเลย
อ๋อ
จำไม่ได้แล้วตอนนี้
จำไม่ได้จำได้แต่ท่าจบ
ไม่คือแบบว่ามันพอไปงี้ไปงู้นจำ
อืม
จำได้แต่ท่าจบไงคะตึ๊ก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 ไงรวบนะ
ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะทำเหมือนกันทั้งหมดเลยห้าลาย
ที่เราที่เราท่าลั่นไว้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ตามลายที่เราเปิดไปเมื่อกี้นี้เลยเป็นไงคะเย็น
เย็นหมดทั้งหัวแล้วค่ะเย็นทั่วแล้วเออแต่ว่ามันไม่ได้เย็นแสบนะ
ทั่วเหรอ
เขาจะเย็นแบบเย็นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่แสบ
ไม่ไม่ได้แสบ ไม่ได้แสบมันเย็นแบบเออค่อยเย็นเย็น
ถ้าเกิดเย็นบางอันนี้ก็คือแบบเย็นวาบวาบอะอย่างนั้นอย่างนั้นไม่
เออมันมันไม่ว่า
อย่างนั้นจะเป็นเหมือนเคมีแต่อันนี้เขาเป็นตัวน้ำมันของทีทีอะครับแล้วก็เปปเปอร์มินต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเหมือนเรากินลูกอมเปปเปอร์มินต์อะ
อ๋อ
ความรู้สึกในคอเราอะ
ลงคอยังอ่ะ
ยังไม่ลงเข้าจมูกแล้ว
เออไม่ลงแล้วก็จะหมด
แล้วก็เวลาแบบสมมติอยู่ที่ station หรืออยู่อะไรเงี้ยครับคนข้างๆอาจจะได้กลิ่นตัวนี้หมดเลย
แล้วก็วง
ใช่แล้วก็วงกลม
วงรี วงกลม
วงกลมแล้วก็ปิดด้วยหัวใจก็จบ
อ๋อ
เห็นไหมถ้าเกิดคนนวดเป็นอ่ะขอแค่แบบรู้วิธีทางรู้อะไรอย่างงี้ก็จบแล้ว
เขานวดทุกวันนะครับ
อันนะครับ
เขานวดทุกวัน
อันนั้นไปถ่ายทอดเพื่อนได้เลย
โอ้ขนลุกเลยพี่แอนตอนคุยทั้งวัน
โอเค
หมดท่าหมดหมดแล้วใช่ไหมฮะหมดหมดแล้วโอเค.
หมดแล้วใช่ค่ะ